สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องโก้ K2J นะฮะวันนี้ก็น้องโก้ก็เติมรหัสเติมเพชรให้พี่พลอยไป10,000 กว่าเพชรนะครับวันนี้พี่โก้ก็จะมาเซอร์ไพรส์สุ่มเอ้ยเดี๋ยววันนี้พี่โก้ก็จะมาอัพลูกซองให้พี่พลอยนะฮะนี่เห็นไหมทุกคน EVO นะฮะผมรู้ว่าคนดูชอบเวลาที่พี่โก้เสียตังค์นะฮะทุกคนโอเคแต่คลิปนี้ ผมเติมไปประมาณ 3,000 บาทนะครับ ผมรู้ว่าคนดูชอบกดไล่รอเลยกดไล่รอเลยโอเคได้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มการสุ่มละเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอัพเป็น EVO นะครับคนดู ลูกซอง EVO นะครับนี่ตอนผมมีแล้วแหละอันนี้ผมก็จะมาอัพให้พลอยนะครับอันนี้ผมเติมเองนะคนดูชอบไงเวลาผมเสียตังค์อ่ะ เวลาชอบเวลาผมเปย์ไงเวลา K2J มันเปย์สุดอยู่แล้วมันธรรมดาแล้วมันตัวตึง โอเคเดี๋ยวจะไปซื้อกล่องกันนะครับเดี๋ยวเราอย่างแรกนะครับวิธีการซื้อให้คุ้มนะครับเราต้องซื้อส่วนลดก่อนนะครับมีไหมโทเค็น F โอเค อันนี้ถ้าใช้เกิน1,500เพชรจะลด250โอเคเราเอาไป 3,000 นะมันจะได้ลด600ครับคนดูเพราะว่าเราต้องใช้เยอะนะครับเอ้าไม่พอ เราไปเปิดกล่องก่อนเผื่อได้ของซ้ำไง ยูเซ็ตก็ไม่มีอ่ะโอ้ ID ดู ID ดิโอ้ไม่ตึงเท่า ID K2J เลยเวลา ID K2J ของอะไรมามันเอาหมดมันเหมาหมดเลย โอเคเดี๋ยวไปเอาซื้อก่อนเอาใบเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเต มานี่ ได้ใบเดียวเราก็ซื้อนี้ก็ได้อันนี้ 1,500 ลดพันอ่ะ ปั๊บโอเค โอเค10,000 เพชรผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมน่าจะได้แล้วคนดูอันนี้ใช้ก่อนใช้ส่วนลดก่อนอ่ะ ปั๊บมันจะลด600นะคนดูถ้าใครที่จะมาสุ่มอ่ะผมแนะนำให้ลองดูส่วนลดดีๆนะคนดูมันอาจจะประหยัดได้เยอะนะเนี่ยอันนี้ประหยัดได้ตั้ง600เลยนะ600ก็น่าจะประมาณ12กล่อง โอเคเดี๋ยวเราเปิดเลยปั๊บ โหรอบนี้5 4 5 4 4โอเคถือว่าเยอะนะดูดิแค่ไม่ได้หนึ่งอันก็ถือว่าคุ้มละ เห็นปะดูดิเยอะนะดูดิเฮ้ย โอเค ปั๊บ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  เมื่อกี้เราซื้อไปกี่กล่องอ่ะคุณดู60หรอ ใช่ปะ ใช่แหละ นี่60กล่องก็ 3,000 นะอ่ะใช้ส่วนลดไปอีกแต่เราดูก่อนเมื่อกี้เราสุ่มไป 2,400 ไงใช้ส่วนลดได้มีกี่เหรียญละ270อ่ะเดี๋ยวเราอัพก่อน ปั๊บ โอเคตอนนี้เวล2ละ ไปอีก ปั๊บ โอเคตอนนี้เวล3แล้วคนดู ปั๊บ เรามีงบทั้งหมด 10,100 นะครับ นี่ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็น240ครับคนดูคนเชิญมาไม่หยุดเลย ยังว่าแหละโรงเรียนชายล้วน ไอดีนี่โรงเรียนชายล้วนใช่ไหมคนดูใครว่าชายล้วนเม่นมาครับเม่นเลยเม่นตอนนี้เลยใครว่าชายล้วน240ไปเราสุ่มเลย เราจะสัก2ก๊อกนะผมว่า มีบัตรเท่าไหร่เอ้าบัตร 3,000เหลือนะของพลอยเหลือนะ ปั๊บไป ปั๊บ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  เอ้ยรู้สึกว่าอันเมื่อกี้ได้10เลยนะคนดูถือว่าเยอะนะใช่ปะมันมี10ดิผมเห็นแบบใช่โอเคดูก่อนได้เท่าไหร่ละ โอเคอัพเลยตอนนี้วิวอะไรแล้วนี่ โหนี่400โอ้เยอะพูด โอ้โหอันนี้ อะไรนี่400อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนทีละรอบคนดูใจเย็นวัยรุ่นไทยใจต้องเย็นนะครับคนดู ช่วยกันกดไลค์เลยเด้อถ้าอยากเห็นผมเสียตังค์อีกอ่ะช่วยกันกดไลค์เลยอันนี้ก็จะ1,500ครับนี่เราก็จะสามารถใช้ส่วนลดได้นะครับโอเคปึ๊บ ปั๊บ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 อู้ตัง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 อู้เจ็บเจ็บเจ็บ อู้ยังไม่หงเลย ไปสมอีก ตอนนี้มี5,000ใช้ส่วนลดไปเลย ได้เยอะมาก เอ้ยถ้าเราค่อยๆใช้ส่วนลดมันถือว่าคุ้มกว่านะนี่1,000เพชรใช้อ่ะ1,000เพชรอ่ะใช้ส่วนลด อ่ะแล้วเราค่อยไปเปิดทีเดียว PC ออก อันนี้500เพชร ก่อนอ่ะ นี่ใช้กี่เพชร นี่500เหมือนกัน เอ้ากดเปิดเลยกดผิด นี่ใช้ถ้าใช้800มันจะลด80อ่ะ800ไปก่อนอ่ะ โอเค ครับ เอ้ากดผิดอีกไม่กดเปิดเลย นี่ก็800เอา800ไปก่อน ครับครับ เอาไปก่อน ครับ ครับ เอ้ากดผิด ครับ โอ้เพชรจะหมดแล้วคนดูเหลือกี่เพชร375โอเคไปก่อน โอเคตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วนี่เดี๋ยวเราดูก่อน ผมว่าผมน่าจะได้เติมเพิ่มตอนนี้390ละ390แล้วนะ11,000เราก็เพชรตอนนี้มี96กล่องนะเดี๋ยวผมเปิดทีเดียวเลยนะคนดู ปั๊บ ครับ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  โอเคตอนนี้เท่าไหร่ละผมว่าไม่น่าพอนะผมน่าจะได้เติมเพิ่มนะคนดู โอเค โอ้โห ขาดอยู่เท่าไหร่นี่ ขาดอยู่อีก140กว่า น่าจะประมาณอีก3,000เพชรน่าจะพอนะคนดูโอเคแล้วผมขอเติมก่อนนะครับคนดูตอนนี้เพชรหมดนะเดี๋ยวผมขอเติมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็ได้เติมมาแล้วนะครับคนดู โอ้ตังค์หมดนี้ ผมเติมมาอีก1,000 บาทนะคนดู3,000กว่า3,700เพชรนี่คนดูเดี๋ยวเราสุ่มเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูผมทำได้อยู่แล้วอ่ะเราจะสุ่มพันก่อนเอ้า ลืมใช้ส่วนลดด้วยโอ้โหเหมือนรวยเนาะลืมใช้ส่วนลดด้วยนี่เหมือนรวย โอ้โหลืมใช้ส่วนลดขาดเท่าไหร่ขาดอีก32 32ปั๊บ5กล่องจะได้ไหมอ่ะ10กล่องไปเลยอ่ะ นี่ใช้ส่วนลดด้วยอ่ะปั๊บ32ปั๊บ ปั๊บได้ไหมน่าจะได้แล้วแหละ อ้าวกดผิดอีกแล้ว โอเคได้แล้วคนดู ไป มาดิ โคตรตึงโคตรตึง นี่เดี๋ยวเราใช้ท่าให้ดูนะคนดูเดี๋ยวเราถือด้วยอะ ถือโชว์ด้วยปั๊บ นี่ไหนท่าเราท่าก่อน ไหนท่าอยู่ไหนอะ ฉันท่านี้แล้วกันไหนปั๊บเชดเอาว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่า นี่ไปเขาดูเดี๋ยวเราไปแอคโซกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยาคนในโซกันนะครับว่าจะรู้จักพลอยกันไหมรู้จักพลอยกันไหมนะครับคนดูไป น่าจะรู้จักแล้ว โอ้เสียตังค์อีกแล้ว คนดูผมสุ่มไปประมาณ12,000 13,000มาคนดูตีไปเลย13,000กลมๆประมาณ10,300เพชรนะครับคนดูตีไปเลย โอ้ ไปถือสองบอกเลยคนดูถือสองบอกไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไร เราจะไปแอคคนกันคนดู นี่ มาดิ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ยใครมาตีนี่ โอ้โอ้ โอ้ยเขาก็มีว่ะคนดู สัตว์จะมาแอคเขามีด้วย มีเหมือนกันมาดิมีเหมือนกัน พนมมือเอ้ยผิดอันมีเหมือนกันทำไมอ่ะมีเหมือนกัน ทำไมอ่ะ สกาเปล่าอันนี้ก็มีเหมือนกัน มีเปล่ามีเปล่ามีสกาเปล่า มีสกาเปล่า ไม่ได้เอาไม้เฉยมีสกาเปล่าอ๋อเป็นไงอ่ะ มีการมากดแข่งได้สกาไม่มีนะเขาดูดิคนดูเขาไม่มีเขาไม่กดแข่งกับผมอ่ะ มาดิมาดิมาดิปั๊บ เป็นไงเป็นไง <laughs> คนดูดูเขาหัวร้อนเลยดิ ไปเราออกดีกว่าคนดูเราออกดีกว่าโอ้ยคนดูชอบจริงๆเนาะเวลาผมเสียตังค์นี่โอ้ เดี๋ยวดูก่อนคนดูมีกิจกรรมอะไรมาบ้างเดี๋ยวเผื่อเราจะสุ่มให้เฮ้ยสุ่มคิดไหมคนดูคิดไหมเผื่อได้อะเอาสุ่มคิดเลยกันแถม ไป หนึ่งลูกมาดิ โอ้ยอย่าเพิ่งชวนอย่าเพิ่งชวนใครชวนมานี่ สองลูก แถมเลย มี2,200เพชรโอ้ได้ต้องได้ดิเฮ้ย เจม ตังเด้อตังเด้อไม่ใช่ใบไม้เด้อตังเด้อ ไปเอาใหม่เอาใหม่3 ลูกสวยสวย เลย อย่าเลยดิเลยอีกแล้ว ไม่ได้ อุ้ยคนดูพันเพชรพันเพชรโอ้อาหาร คนดูเมื่อกี้ผมได้อาหารนั่นเด้อเวลาแบบถ้าสมมติแบบเพื่อนทะเลาะกับแฟนใช่ไหมคนดูแล้วเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนปุ๊บแล้วเวลาเขาคืนดีกันนั่นแหละคนดูอาหารของเรานั่นแหละ ใช่ไหมคนดูถ้าใช่คอมเมนต์มาเอามันเลยอีกแล้วเอาได้ท่าเต้น มีกี่ลูกกันนี่มี3คนดู ได้ไหมนี่ อุ้ย อุ้ยเลยไปไหนนะน้อง เลยไปไหน ลูกเดียวคนดูเดี๋ยวเราย่อยเดี๋ยวเราย่อยเอา เก็บบัตรก่อนเราเก็บบัตรก่อน ปั๊บ โอเค โอเค ไป ย่อยปั๊บ ไม่ได้หรอ ถามจริง ไม่ได้อุ้ยเก็บไอวอลก่อน โอเค อุ้ย400เพชรมา อุ้ย อุ้ย มาเถอะย่อยเถอะมาเถอะมาเถอะขอเก็บก่อนมาเถอะนะไม่อยากเสียตังค์แล้ว ไม่เอานะ ก็ไม่อยากเสียตังค์แล้วคนดู เอ้ยมาเถอะลูกเอ้ย อ้าวขาดอันเดียวคนดู เอาไงคนเอายังไงดีคนดูเราจะเติมดีไหม ฮะเราจะเติมดีไหมคนดู เอาไงคนดูคนดูมาเลยอูเติมเลยอะอู ผมเติมไป 4,000 บาทแล้วนะนี่คนดู ระดับ K2J จัดไปไหนๆก็สุ่มละเอาให้ได้ไปเลย คนดูขอ 20,000 ไล่เด้อคลิปนี้ขอ 20,000 ไล่เด้อกดให้เน่ ครับ นั่นไงมาแล้วไป ลุย เอาได้เลยทีเดียว หมดไปเท่าไหร่ตอนแรกมี 2,200 หมดไป 2,300 ครับกิจกรรมนี้ไอดีผม 2,400 อ่ะ ธรรมดาแหละ K2J อ่ะมันเหมาให้หมดละ อันนี้ซีพอยได้ยังนี่อันนี้ได้แล้วซีพอยได้แล้ว โอ้อันหมดแล้วมั้งกิจกรรมหมดแล้วป่ะคนดูอ่ะ อันนี้ป่ะเผื่อเราดวงดีอ่ะไหนๆมาละก็สุ่มให้หมดเลย ไป เผื่อดวงดีเอา เฮ้ยเลย โหท่าเต้น โอ้โก้ไม่มีดวงจริงๆเด้อคนดูโก้ไม่มีดวงจริงๆเด้อ โอ้ ครับ ครับโอ้ไอวอลบอดีเอาหมดตูดครับศูนย์เพชรหมดตูดหมดเกลี้ยงครับหมดเกลี้ยง แล้วก็ได้ไอวอลได้คนดูเดี๋ยวเราไปดูไอวอลได้มา2อันปะหรือว่ามีแล้วน่าจะมีแล้วแหละ ไอวอลนี่ก็ไอวอลนี่ นี่ไงได้มา2อันเห็นไอวอลได้ ปั๊บ โอเคคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คนดูให้ผมด้วยนะคนดูขอ 30,000 ไลค์ขอ 30,000 ไลค์ด้วยคลิปนี้หมดตังค์หมดไป 4,300 บาทครับ โอเคครับคนดูอย่าลืมไปติดตามพอด้วยนะครับนี่หรือว่าลิงก์ด้านล่างนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับถ้าอยากให้ผมเสียตังค์อีกขอ 20,000 ไลค์เดี๋ยวผมจัดให้อีกโอเคบ๊ายบายครับ see you again on next time
กลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรักเธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์